ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมช่อง SANONG Channel นะครับอืมวันนี้เราจะมารีวิวแกะกล่องสินค้านะครับ นี่ส่งตรงจาก Honda ครับ นี่เราสั่งเราสั่งของมาครับในช้อปปิ้ง ออนไลน์นะครับแอปส้มนะครับ นี่ เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับในกล่องเบลอเลย มาจากจอมทองกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เวฟ เหมือนเดิม นี่กล่องก็ใหญ่อยู่นะดูดิเนี่ย วันนี้เราจะมารีวิวมามีอยู่สองชิ้นนะครับ อันนี้เป็นท่อนะครับเป็นท่อ ท่อเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วก็มีกระจก อมองข้างนะครับ กระจกมองหลังหรือกระจกรถนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ทำรถแนว ทัวริ่ง นะครับ ทัวริ่ง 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 กำลังมาครับ ทัวริ่ง เดี๋ยว ผมจะมาแกะกล่องก่อนนะแต่ยังไม่ได้แกะดูว่ามัน เป็นไง แกะกล่องเลยครับ นี่เป็นท่อเดิมครับ เดิมแท้ศูนย์ น่าจะแท้ศูนย์นะดูกล่องเลย ก็มีมาประมาณนี้ดูดิ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ยาว ดูในกล่องมีอะไรมามั่งครับ กล่องไม่มีครับก็มีประมาณนี้ มีพวกอะไรกันมาให้ เดี๋ยวเราจะส่งไปผ่านะครับอันนี้น่าจะเป็นบินเปล่าวะ นี่ผมซื้อร้านนี้มานะครับเนี่ย เห็นป่ะมั้ย เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับผมซื้อราคาเต็มนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไร มันมีรหัสท่อเปล่าวะ น่าจะใช่อันนี้น่าจะเป็นรหัสของร้าน น่าจะใช่เป็นแปะมาแปะปิดมา แต่มันเป็นท่อเวฟไอร้อยยี่สิบห้าครับ แต่ผมจะแกะแกะดูเลยแล้วกันแป๊บนึง เร็วๆเลย ให้ดู ดูความไหม้กันนะครับ ผมจะส่งไปผ่าท่อ สำนักหนึ่งนะครับ ผ่าท่อใบนี้ครับท่อเดิม ที่ผมจะทำรถ ทัวริ่งครับ ทัวริ่งกำลังมาครับตรงนี้ ทำกับเวฟร้อยยี่สิบห้าผมนะครับ ก็ ท่อเดิมมาผ่าพอดีรถผมมาคันนั้นมันใส่ท่อท่อเลสอยู่ ท่อแต่ง ผมอยากได้แบบคลีนๆนะครับ หมกหมกอะหมกหมก ถ่ายมือเดียวนะครับ น่าจะออกได้ครึ่งนึง แกะให้ดูนะครับ ร้านนี้ห่อมาดีมากครับ แล้วตอนกลับจะกลับคืนได้ป่าวะเนี่ย นี่นี่น่าจะเป็นรหัสรหัสผมให้ดูรหัส ให้ดูรหัส ชิ้นส่วนท่อไอเสียนะครับ อ่าหนึ่งแปดหกสาม หนึ่งแปดสาม ห้าศูนย์ เค พี เอส เก้าร้อย ประมาณนี้ มก แกะยังไงเนี่ย ก็ท่อเดิมๆนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรผมแกะให้ดูนะ ดูแกะเปิดท้ายออก ก็ราคาราคาที่ผม เบิกมาก็อยู่ที่ประมาณสัก พันห้า บวกลบนะครับ แล้วแต่ร้านขายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนท่อในตลาดที่มันที่เขาขายกันก็อยู่ แล้วแต่ครับท่อผ่าสูตรจริงๆก็ สามพันท่อดำแต่เป็นเป็นท่อสร้าง ไม่ใช่ท่อเดิม อันนี้ก็จะส่งไปผ่า ราคาก็ที่ผมคุยกับคนผ่าไว้ก็ แล้วแต่ร้านนะครับพัน พันถึงสองพันนะครับแล้วแต่เพราะว่ามันรวมคอด้วยครับถ้าผ่าแล้วผมต้องเดินคอใหม่ด้วย เพราะคอเดิมใช้ไม่ได้ครับ ผมแกะ ขออภัยนะครับ ให้ดู ให้ดูความใหม่ ลำบากจัด ดูปลายก่อนเลยนี่ ยังใหม่อะครับ ดู ราคาไม่แพงนะครับเพราะเบิกท่อใหม่ พันฝ่าพันห้าพันกลางๆครับ เดี๋ยวผม ให้ดูท่อเนี่ย แกะออกแล้วครับ จัด ช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวได้ดูแน่นอน แกะจริงครับ อืม นี่ผมจะเปิดให้ดูนะมันก็ นี่เป็นคอดำนะครับ ของเดิมดูดิ อืม
น้องอยู่แล้ว
เอามือเดียวนี่นี่นี่ นี่ อย่างรอครับ มี อันนี้น่าจะเป็นรหัสนะ โค้ดของเขามั้งสีทามาครับ นี่ให้ดูฝาใหม่ ดู เป็นลูกเดิมนะครับอันนี้เป็นคอเดิมของ หัวฉีด ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ก็ใส่ได้หมดทุกรุ่นนะครับ I R S อะไรเงี้ย X ก็ใส่ได้ครับ X เนี่ย ดู ใส่ใส่เลยใหม่ๆ ให้ดู
ระวังหลังรถอะ ไปบ้านได้แล้ว
อืม อันนี้เขาจะไม่แถมไอ้ตัวกันร้อนมานะ มีแค่ท่อมาเฉยๆไม่มีรอยเชื่อมดู เกี่ยวนะครับ ผมไม่ผมจะส่งไปผ่าเลยนะครับผมจะไม่ ไม่ได้ใส่รถเลยนะครับไม่ได้ใส่ให้ดูให้ไม่ได้ใส่ให้ฟังเสียงอันนี้เป็นรอยลบของ ตัว เพลา ให้ดูปลายเดี๋ยวให้ดูนิ้วนิ้วเนี่ยนิ้ว นิ้วผมประมาณนี้ นี่ ตัวเล็กไหมก็ค่อนข้างเล็กอะครับ ข้างในไม่น่าจะมีอะไร ไม่เป็นใยแก้วเห็นแล้วใยแก้วอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นป่ะ นี่เป็นทำทำสีดำมาครับ ก็สวยนะครับท่อเดิมใหม่ๆ กิ๊บๆนะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นข้างล่างท่อ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกระจกมองข้างต่อนะครับ รีวิวทีละชิ้นกันไปเลยนะครับ ของทัวริ่งต้องมีนะครับ กระจกมองข้าง โอเคครับ นี่เรามารีวิวแกะกล่องนะครับ นี่ผมเพิ่งสั่งมา สั่งอะไรมาดูแล้วมาดูกันนะครับ แกะกล่องเลย ก็เป็นกระจกมองข้างครับ นี่ก็ไม่มีอะไรครับ สั่งมาในแอปส้มนะครับ ช้อปปิ้ง นี่ราคาประมาณร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วแต่เลือกดู ก็มีโค้ดส่วนลดนิดหน่อยนะครับ นี่ของ Honda นี่ครับ กระจกที่เขาแบบฮิตๆใส่กันนะ ของ ร้อยยี่สิบห้า ครับ แกะให้ดู แกะดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน พอดีผมจับกล้องถ่ายมือเดียวแล้วนี่เป็นสีดำนะครับ ใส่ ร้อยยี่สิบห้า รุ่นอื่นก็น่าจะใส่ได้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงชอบแบบ แบบใส่รุ่นนี้กัน แกะดู แกะช้าหน่อย ขาดเลย ไม่เป็นไร นี่ครับ ในห่อก็จะมีประมาณนี้ นี่ห่อมาอย่างดี ใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อนเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้าย นี่กระจกแบบ นิ่งๆเลยครับดูดิ ใสๆ เออ อันนี้มียางนะครับ มีลูกยางครับ แถมมาให้ ใส่ในก้านมีน็อตมาให้นี่ครับ ที่ผมชอบก็คือมันมีไอ้โลโก้ตรงนี้บอกฮะเนี่ยมันมีโลโก้ Honda เนี่ยบอก แล้วอันนี้ก็จะเป็นบอกตัว H ก็เป็นข้างซ้ายนะ เนี่ย ที่ผมชอบอะ ที่ผมสั่งมาผมว่าผมชอบอันนี้นี่ประมาณนี้สีดำมีน็อต มันจะใส่ก็จะสูงๆอย่างเงี้ยหน่อย นี่ ประมาณนี้ เป็นก้านสีดำนะครับ น่าจะใส่ได้หลายรุ่นนะครับ เวฟหรือพวก ตระกูล Honda หรือ Yamaha ก็ไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวดูข้างฝา แกะกล่องดูครับ ใหม่ๆ นี่ข้างฝา ก็ประมาณนี้เหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่น่าจะมีอะไร นี่ ผมสั่งมาใส่เวฟร้อยยี่สิบห้าผมนะครับ ดูงานนะครับ ผมว่างานก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เนี่ยผมชอบตรงโลโก้ฮอนด้า ดูงานชัดๆเลย สีดำทั้งหมดนะครับ ดูแบบดุๆหน่อยนี่เป็นข้างฝา ประมาณนี้ โอเค ในกล่องไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ลองไปเลือกหาดูกันนะครับ อันนี้มันเขียน มันเขียนว่าอะไรวะ ชุดกระจกสองหลัง ใช้สำหรับรุ่น ดีเวฟไนท์นะครับ นี่ตามนี้เลย นี่น่าจะเป็นบริษัทที่ผลิตนะครับ ก็ไม่มีอะไร ก็ลองไปเลือกดูประมาณ ร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยครับ แล้วแต่ร้านนะครับ สวยๆกันเลยครับ นี่ เฟี้ยว อันนี้เป็นโฟมกันกระแทกเขาใส่มาให้นะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง SANONG Channel ด้วยนะครับ